กระบี่กระบองคือของดี
ผู้บริหาร คณาจารย์ นักกีฬา ที่ได้พระราชทานถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติ
ถ้วย สำหรับเป็นถ้วยรางวัลบุญเสริมสุขนายกสมาคมกีฬา
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี
คณะบริหารมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรี พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมของไทย ในโอกาสนี้ ผมขอให้การแข่งขันดำเนินไป
หนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะ กับการเปิดพิธีการจัดการแข่งขันกีฬาดาบไทยประจำปี สองพัน สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านผอ.สมจิตบุญคงเสน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา
สัมพุทธัสสะ นะเอกมหาราชา สิทธิ